OTOPขายดี SME ขายรวยนะครับ วันนี้รายการนี้เปิดกว้างให้กับ SME ทุกขนาด OTOP ทุกชนิด และธุรกิจทุกประเภทนะครับ คุณดูรายการนี้บางทีอาจจะคิดว่า เอ๊ะ เราทำธุรกิจคนละสายงานกันมาดูของเขาแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรอะแต่ว่าการดูมุมมอง การดูความคิด การเรียนรู้จากผู้ที่ประสบความสำเร็จหรือจากคนอื่นเนี่ยนะครับ เป็นเส้นทางทางลัดเพื่อทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น เชื่อผมเถอะครับ เชิญนะคุณกิ๊กซี่
ค่ะ วันนี้เรามาดูข้อคิดที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปปรับใช้ในธุรกิจของทุกๆท่านกันนะคะ
ครับ
ถ้าหากว่านิสัยที่คุณเป็นอยู่ไม่ว่าคุณจะคิด พูดหรือทำ คุณปรับปรุงทำให้มันดีขึ้น ทำให้มันสว่างขึ้น นั่นแปลว่า เป็นประกันเลยว่าคุณจะอยู่บนเส้นทางที่อัปเกรดขึ้น และยกระดับขึ้นค่ะ
ที่สำคัญเลยนะครับ การพัฒนาเนี่ยต้องพัฒนาที่กระบวนการความคิดและการกระทำของตัวคุณเองก่อนเลยเป็นสำคัญ แล้วสังคมรอบๆตัวคุณมันจะดีขึ้นเอง เชื่อผมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เชิญฮะแนะนำตัวเองครับ ตัวแทนจากธุรกิจอะไรครับ
สวัสดีครับ ผมอรรถวุฒิชอบใหญ่ชื่อเล่นโอ๊ตครับผมจากบริษัท vignet ครับผม upvc
ครับ คุณโอ๊ตทำหน้าที่ตำแหน่งอะไรครับ
อ่าเป็นผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายขายครับผม
โอเคนะครับ วันนี้ได้รับมอบหมายมาจากกรรมการผู้จัดการชื่อคุณ
คุณเคนครับผมซึ่งอยู่ต่างประเทศอืม
อ่ะคุณเคนขอบพระคุณมากนะครับ อยู่ต่างประเทศนะครับ
ครับ
vignet นะครับ เป็นธุรกิจเกี่ยวกับ
อ่าประตูหน้าต่าง upvc ครับผมซึ่งเป็นสินค้านำเข้าจากประเทศอังกฤษ
ครับ ประตูหน้าต่างนะครับ ยู พี วีซี
สี่
เป็นสินค้านำเข้าจากประเทศอังกฤษ
ครับผม
นะครับจุดเด่นของสินค้าคุณคือ
อ่าจุดเด่นของผมคือด้วยส่วนโค้งเว้าของตัว upvc จะไม่เหมือนอ่าลักษณะของประตูหน้าต่างทั่วไปซึ่งเป็นลักษณะเป็นเหลี่ยมครับผม
โอเค การออกแบบที่แตกต่างนั้นตอบโจทย์เรื่อง
อ่าความสวยงามความหรูหราครับผมแบบมีสไตล์
โอเค โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวมาทำความรู้จักกันนะครับกับสินค้านี้นะครับ ผมเชื่อว่าวันนี้หลายท่านเนี่ยนะครับแหมตอบโจทย์นะการตกแต่งบ้านเนี่ยนะครับทำให้เราเกิดความสุข รวมถึงตกแต่งออฟฟิศด้วยนะ ตอนนี้ไปขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการขอขอบคุณ iTop Plus ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจรน้ำมันเครื่องไฮโดรซินปลุกขุมพลังไร้ขีดจำกัดด้วยน้ำมันสังเคราะห์ไฮโดรซิน ทูพลัสเทรนนิ่งเซ็นเตอร์ศูนย์อบรมการก่อสร้างครบวงจรเอเชียนโซล่าผู้จำหน่ายและติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครบวงจร ไทยเฮิร์บบิท ดอท คอม คิดถึงขายส่งสมุนไพรคิดถึงไทยเฮิร์บบิทสิริมงคล Property ที่สุดของความคุ้มค่า แผงสายอากาศทีวีดิจิตอลเบต้า เอช ดี คมชัดสูง โอ พี Letter ภาพสวยตามสั่งบนงานหนังทำมือ แสงรุ่งเกษตรอินทรีย์เพื่อวิถีเกษตรกรรมที่ยั่งยืน อาริออนน้ำหอมติดรถยนต์จากบังกะเรียโดยวาซาบิช็อปติดต่อออกรายการโฆษณาได้เลยครับคุณผู้ชมที่เบอร์โทรนี้ไปดูที่เขาเตรียมมาครับเชิญชมภาพครับ vignet
ครับ
ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
vignet เป็นผู้ก่อตั้งจริงๆเป็นผู้ก่อตั้งชาวอังกฤษ
ครับ
ซึ่งผู้ก่อตั้งมองเห็นธุรกิจทางด้านเออาเซียน
ครับ
ซึ่งเป็นอากาศร้อนชื้น
อืม
จึงได้นำเทคโนโลยีกับประเทศอังกฤษ
ครับ
มาผสมผสานกันเพื่อมาผลิตประตูหน้าต่างตัว
โอเค
ยู พี ซี
อ่ะ
ซึ่งเลือกฐานอยู่ที่ประเทศฟิลิปปินส์ในการรีดเส้น
โอเค
ยู พี วี ซี ครับผม
สรุปง่ายๆนะครับประตูหน้าต่าง ยู พี วี ซี นะครับที่เขานำมานั้นเหมาะสมกับพื้นที่ประเทศที่มีภูมิอากาศทั้งร้อน
ครับ
แล้วก็ชื้นแปลว่าเดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนเนี่ยนะประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับเหมาะมากนี่คือ
ครับ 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 อ่าลักษณะอย่างนี้จะเป็นลักษณะของประตูบานเปิดคู่ครับผม
ครับพิเศษยังไงครับ
พิเศษหนึ่งเลยครับเรื่องเสียงจะป้องกันเสียงได้ค่อนข้างดีแล้วก็ตกแต่งด้วยลูกฟักซึ่งเป็นลักษณะ
อืม ครับ
modern ของชาวอังกฤษ
ครับ
ครับผมอ่าแล้วจุดอ่า
ครับ
ลักษณะสำคัญนะครับผมของประตู ยู พี วี ซี คือระบบล็อกซึ่งระบบล็อกของตัว ยู พี วี ซี นี่ครับผมจะเป็น multi point lock ซึ่งล็อกตั้งแต่สองจุดขึ้นไป
ขอดู Multi Point Lock นะอธิบายตรงนี้นี่คือจุดขายครับ
ครับเพราะว่าระบบภายใน multi point lock เวลาล็อกจะล็อกตั้งแต่สองจุดขึ้นไป
อืม
จะไม่มีทางที่ว่าโจรหรือขโมยมางัดแงะได้
หรืองัดยาก
ครับผมงัดยากครับผมแล้วด้วยอุปกรณ์ของเราใช้ของยี่ห้อ จี ยู ซึ่งเขากล้าการันตีรับประกันอยู่แล้วสิบปี
ครับ อืม อืม
จึงไม่มีปัญหาเรื่องสนิมขึ้น
ครับ
ครับผมหรือว่าขัดข้องในการ
โอเค อืม
ใช้งานครับผม
โอเคไปดูต่อไปครับอันนี้คือ
ลักษณะอย่างนี้เขาจะเรียกประตูบานเลื่อนครับผม
ครับ
ซึ่งใช้กัน
อ่ะซุปเปอร์ออกนิดนึงครับ
ทั่วไปในบ้านหรือว่าโครงการครับผม
โอเคเห็นได้ใช้บ่อยว่างั้น
ครับใช่ครับ
นะครับแต่จุดเด่นของเราคือ
จุดเด่นของเราคือครับผมด้วยรูปแบบและลักษณะของประตูหน้าต่างของเราจะค่อนข้างดูค่อนข้างใหญ่
อืม อืม
อ่าและค่อนข้างมีสไตล์ของรูปแบบของเราเองครับ
โอเค เรื่องความหรูหรา
ครับ
แน่นอนถ้ามาจากประเทศอังกฤษนะเขาให้ความสำคัญแน่นอนนะครับเรื่องความหรูหราเรื่องสไตล์ที่ดูดี
ครับ ครับ
นะครับทีนี้มาดูของเรื่องคุณสมบัติเนี่ยนะครับก็เห็นบอกว่าเหมาะสมกับภูมิอากาศประเทศที่มีความร้อนชื้นเนี่ย
ครับ
ช่วยอธิบายนิดนึงครับว่ามันเหมาะสมยังไง
อ่าหนึ่งเลยครับผมลักษณะของตัว ยู พี วี ซี นะครับเดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างอ่าด้วยทำมาจากเรซิน
ครับ ครับ
ครับผมจึงไม่เป็นวัสดุนำความร้อน
อ๋อ
ครับผมและไม่เป็นวัสดุนำเสียง
หรือแปลง่ายๆถ้าเกิดว่าติดประตูหน้าต่างของคุณเนี่ย
ครับผม ครับ
ด้วย ยู พี วี ซี ของตัว vignet เนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็คือห้องคุณเนี่ยจะเงียบ
ใช่ครับ
แล้วก็จะเย็น
ประหยัดครับประหยัดไฟ
ประหยัดไฟ
ใช่ครับผม
นะเท่านั้นแหละนี่คือหัวใจ
ใช่ของหัวใจของยู
แล้วก็ความสวยเสริมเข้าไป
พี วี ซีความสวยใช่ครับผม
ถูกไหม
ครับผม
อ่ะไปดูภาพนะครับ ดูภาพต่อไปจึ๊บ อันนี้คือ
อ่าจะเป็นลักษณะประตูบานเปิดครับผม
ครับ
ครับ
มันมีเรื่องของตัวยางที่เคลือบตรงนี้อธิบายตรงนี้นิดนึงฮะเห็นบอกว่ามีความพิเศษ
อ๋อตัวยางตัวนี้ อ่ายางตัวนี้เราจะไม่ใช้ยางเหมือนยางทั่วไปครับลักษณะ
หมุนที่ดู
ครับยางตัวนี้เราจะเป็นยาง อี พี ดี เอ็ม ซึ่งเวลาอยู่กับกระจกแล้ว
ครับ
มันจะค่อนข้างสนิทและแน่น ยาง
อืม
ลักษณะแบบนี้จะใช้ทั่วไปกับรถยี่ห้อแบบเบนซ์บี
อ๋อ
เอ็ม อะไรลักษณะแบบนี้ครับผมจะหมดปัญหาเรื่องแบบ น้ำสาดน้ำรั่วซึมจะไม่มี
โอเค
ครับผม
นะ น่าสนใจนะคุณผู้ชมครับ แต่วันนี้เวลาก็นะจะหมดก่อนเนี่ยนะครับในเทปนี้เดี๋ยวเราต่อตอนสอง คือผมจะให้คุณได้เห็นว่าวันนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เขานำเข้ามาเนี่ยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติที่ดีนะครับ ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการตกแต่งบ้านนะได้อย่างยอดเยี่ยมอ่ะเชิญฮะต่อยอดธุรกิจเป็นภาษาอังกฤษครับ
ค่ะ OTOP Bestseller S M E Millionaire Present vignet, the top rank of U P V C doors and windows in Southeast Asia with unique design. The price is acceptable. The product imported from the U K, ten years guarantee. Keep cool and quiet. So for further more information, kindly contact the number below on the screen, or you can contact us via our Facebook OTOP S M E.
ครับในเรื่องของการติดตั้งประตูหน้าต่างไวนิล vignet upvc เนี่ยนะครับคงจะมีข้อมูลเพิ่มเติมที่อยากจะพูดก็คือเรื่อง
อ่า การการันตีครับผม
อืม
ตัว ยู พี วี ซี ของเรานี้รับประกัน สิบ ปีด้วย
รับประกันอะไรบ้าง อะไรที่จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัว ยู พี วี ซี ทำไมก็ถึงรับประกันถึง สิบ ปี เดี๋ยวติดตามต่อในตอนหน้า วันนี้ขอบคุณคุณอรรถวุฒิชอบใหญ่หรือคุณโอ๊ตตัวแทนจาก vignet นะครับบริษัท
vignet upvc Thailand จำกัดครับ
โอเค ขอบคุณครับ
ครับ
นะเดี๋ยวมาต่อตอนสองนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะติดตั้งหรือติดต่อนะครับทางด้านของ vignet นะฮะเดี๋ยวมาติดตามว่าเรื่องราวของเขาน่าสนใจยังไงวันนี้ขอบคุณก่อนกับรายการ OTOPขายดี SMEขายรวยตอนแรกครับ